ขอบคุณครับ สวัสดีเช้าวันที่ สิบสอง สิงหา วันแม่แห่งชาตินะครับ สวัสดี คุณแม่ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้รายการเกษตรกล้วยๆก็ เป็น special พิเศษในวันเช้าวันแม่ วันที่ สิบสอง สิงหาของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ก็ วันนี้เดินมาที่แปลงแตงกวาและแปลงถั่วฝักยาวของเกษตรกล้วยๆนะครับผม ช่วงเช้านี้นะครับ เกษตรกล้วยก็ มาตรวจสอบ ว่าแปลงแตงกวาเก่าของเกษตรกล้วยที่ น้ำท่วมไปเมื่อสามสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็มาดูร่องรอย ของ น้องถั่วฝักยาวทั้งลำน้ำชีลำน้ำพองและ น้องแตงกวา รวมทั้งหมดนะฮะ ก็ เห็นแล้ว สงบนิ่งทุกอย่างสงบนิ่งนะครับ นิ่งแล้วก็ บรรยากาศแบบเยือกเย็นดีครับผม ในรูปแบบของ ความ หมด ซึ่งนะครับ การผลิตการเจริญเติบโตนะครับ ก็ถึงว่าวันนี้นะครับวันเป็นวันแม่นะครับเกษตรกล้วยก็ได้ มานั่งคิดดูว่าเออนะครับ ผู้ที่ มีบุญมีคุณกับเรานะครับ เหมือน กับน้องแตงกวาและถั่วฝักยาวที่ เกษตรกล้วยได้ปลูกมาเนี่ยเขาก็มีบุญมีคุณกับเกษตรกล้วย สร้างให้เกษตรกล้วยได้มี ความรู้มีรายได้มีผลผลิตนะครับ แล้วก็ ให้เป็นแนวทางให้กับตัวเองและทุกๆท่านที่ได้ทำการปลูก แตงกวาถั่วฝักยาวนะครับ อันนี้ก็ถือว่า มาพิจารณาดูว่า สิ่งที่มีบุญคุณกับเรานั้นนะครับ เราควรตอบแทนทดแทนหรือ ควรทำอะไรให้มีประโยชน์ ให้ เกิดคุณค่าได้สูงสุดนะครับวันนี้ ก็มาพูดถึง ร่องรอยของ ความอุดมสมบูรณ์ร่องรอยความสำเร็จนะครับ ของแปลงถั่วฝักยาวแปลงแตงกวาทั้งหมดนะครับผม เราจะพูดถึงน้องถั่วฝักยาว ก็ที่เห็นนะครับต่อหน้าก็อาจจะเป็น น้องแตงกวา ชุดสุดท้ายนะครับ ที่เราจะได้เห็น ฝักเขานะครับ นี่ก็ยังมี ลูกให้เราเห็นนะครับ บางที่บางช่อบางจุดนะครับอย่างจุดนี้ เขาก็ยังมี ดอกที่กำลังเบ่งบานนะครับ นี่ครับ ดูฝั่งนู้นกำลังจะเบ่งบานและแตกจั่นออกเต็มเลยนะครับ นี้ เขายังไม่ตายครับเขาสู้กับภัยธรรมชาติ ได้อย่างสุดๆนะครับ หลังจากที่ ผ่านการดูแลมาอย่าง ยาวนานเกือบสองเดือนกว่าๆนะครับ แต่เนื่องจากภัยธรรมชาตินะครับ น้องถั่วฝักยาวก็ต้อง จมน้ำ แช่กับความชื้นนะครับในพื้นร่อง แปลงแห่งนี้นะครับผม ก็อยู่ในสภาพที่เห็นนะครับ วันนี้เกษตรกรก็ได้มาตรวจเช็คดูนะครับว่า อ่า เออ นะครับ ถึงแม้บางส่วนนะครับที่โดนผลกระทบจากน้ำท่วม น้ำท่วมหนักนะครับฝนหนักนะฮะ ก็ต้อง ล้มหายตายจากนะครับก็เป็น เรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะครับที่จะต้องเจอนะครับ แต่เจอก่อน อ่านถึงวัยที่ต้องต้องจากต้องเจอนะครับ แต่ มาดูบางส่วนนะครับ ที่เขายังสู้นะครับ ที่ยังหลงเหลือ ถึงแม้ภัยธรรมชาติหรือภัยร้ายต่างๆผ่านไป เขาก็ยังมี สัญลักษณ์แห่งการ เติบโตนะครับ เป็นแม่ครับส่งถึงลูก มีดอก มีผลออกมา ท่ามกลางภัยต่างๆนะครับเขาก็ยัง เลี้ยงดูลูกเขาจนเติบใหญ่นะครับเนี่ยครับ จนเติบใหญ่ นะครับ ไม่ตาย นะครับ อันนี้ก็ ก็ถือว่าจะเอามาเป็น แนวคิดให้กับตัวเองนะครับ ว่าเออ ขนาดถั่วยังโดนน้ำท่วม ส่วนใหญ่ก็ตาย แต่ส่วนน้อยที่ยังอยู่ เขาก็ยังสู้แม้จะใบ สักใบหนึ่งก็ยังไม่มี นะฮะมี เขาก็ยังมีผลผลิต มีลูก ให้ลูกที่เขา ดูแลเติบโตมานะครับ โดยที่ไม่มีเขาไม่มีใบเลย เขาก็ยังให้ความอุดมสมบูรณ์ ฝักที่โตที่ใหญ่ จนสามารถอาจจะเป็นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ได้ในอนาคตได้นะฮะ เนี่ยครับ ความยาวก็ของฝักนี้ก็ประมาณแปดเจ็ดสิบเซนนั่นแหละผมว่านะฮะ ยาวใหญ่อุดมสมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็น แนวคิดแนวทางให้กับ ตัวผมเองหรือท่านที่ ดูรายการเกษตรกล้วยอยู่ว่า ถ้าเราสู้นะฮะไม่ว่าอุปสรรคจะหนักแค่ไหน ผ่านภัยร้ายมาแค่ไหนนะครับ ถ้าไม่ท้อ เท่าที่ลมหายใจเรายังมีอยู่ ทุกอย่างมันก็สามารถผ่านพ้นไปได้ และอาจจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นคลิปหนึ่งที่อาจจะเป็น แนวทางในการใช้ชีวิตของ ผู้คนต่างๆนะครับหรือว่าคนที่กำลังท้อถอย กำลังที่ หมดแรงอ่อนแรง ในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ ก็มาดูเปรียบเทียบกับถั่วฝักยาว ในแปลงเก่าแปลงนี้ของเกษตรกล้วยๆนะครับ นะครับ เห็นจันทร์นะมาที่ชูช่อ เพียบต้นนี้ครับ ท่ามกลางใบที่แห้ง เถาที่แห้ง รอบล้อมด้วยความ สูญเสียทั้งหมด แต่มีจุดจุดหนึ่งที่เขารอดเขาอยู่ได้ เขาสู้ต่อ เขาก็สามารถ พ้นจากอันตราย ถึงแม้เขาจะมี บางต้นก็มีใบเพียงน้อยนิด หรือ แทบไม่มีเลยนะ ใบสีเขียวพื้นสีเขียวเขาก็มีเพียงเท่านี้ แต่เขาสามารถดิ้นรนสู้ต่อ อันตรายต่างๆให้เจอ จนอยู่รอดปลอดภัย และส่งต่อรุ่นต่อไปให้เกิดความสำเร็จ นะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า เป็นแนวทางเป็นแนวความคิด เป็นสติสอนใจนะครับให้กับตัวเกษตรกล้วยๆนะครับว่า อย่าเพิ่งท้อเมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะครับ ที่รอบตัวเราและตัวเราได้เจอ หรือเจอในกลุ่มคนหมู่มาก ถ้าเราเป็นกลุ่มกลุ่มน้อยที่ยังสู้และยืนหยัด จุดยืนที่เราทำอยู่ ที่ถูกต้องที่สำเร็จนะครับ ผมว่า มันก็สามารถจะไปต่อ ได้ และอาจจะไปได้ด้วยดีนะครับ วันนี้นะครับเกษตรกล้วยๆครับก็ถือว่า เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ นะครับที่จะมาคุย ให้กับท่านผู้ชมแฟนเกษตรกล้วยๆเป็น special พิเศษนะครับเรื่อง การใช้ชีวิตนะครับเปรียบเทียบกับถั่วฝักยาว นะครับ ถั่วฝักยาวนะครับ ซึ่งเขามีต้นแม่ที่ แข็งแรงนะครับไม่ยอมต่อความพ่ายแพ้ ไม่ยอมต่ออุปสรรคอะไรต่างๆนานานะครับ นี่ครับนี่คือต้นแม่ ก็เป็นแหล่งกำเนิด สู่ชีวิต จากชีวิต ของต้นแม่ต้นนี้ นะฮะ หรือต้นข้างเคียงนะครับ เขายังบันดาล สิ่งที่ คิดว่าเป็นไปไม่ได้ มาเป็นไปได้นะครับ เรื่องราววันนี้นะครับใน แปลงถั่วฝักยาวในวันที่สิบสองสิงหา นี่แหละครับ คือ พูดถึง ความ ดิ้นรนสู้ ทุกเรื่องราวทุกอุปสรรค เหมือนกับพ่อกับแม่เราเนาะที่สู้เลี้ยงเรามาจนเติบใหญ่ให้เราประสบความสำเร็จ หวังให้ลูกเต้ามี ความสุขความสมบูรณ์ในชีวิตต่อไป ถึงแม้ ร่างกายที่เหี่ยว ที่แห้ง ที่ไร้กำลัง แค่ไหนนะครับ เขาก็ยังจะผลักดันให้กับ ชีวิตน้อยๆที่เขาสร้างมานะครับ ให้เกิดความสุข ความเจริญรุ่งเรืองใน อนาคตต่อไป ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ นะครับในวันนี้วันที่สิบสองสิงหานะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นวันวันแม่นะครับ ที่ ใครๆหลายคนรู้จักหรือ อ่ารู้ในนามว่าวันแม่แห่งชาตินะครับ เกษตรกล้วยๆก็ จะมาคุย เปรียบเทียบเปรียบเทียบให้เห็นนะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์ เป็นแนวความคิด แล้ว คุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนที่กำลังท้อ ที่เจอกับปัญหาต่างๆ ภัยต่างๆนะครับอย่าเพิ่งท้อ ถึงแม้ว่าภัยหรือปัญหาต่างๆนั้นจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน เรา สู้ต่อไป นะครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ ก็ต้องกล่าว ขอบคุณนะครับ แตงกวาถั่วฝักยาวในแปลงนี้นะครับที่เป็น แนวความคิดเป็นอุทาหรณ์เป็นหลายๆอย่างให้กับเกษตรกล้วยๆได้ เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเกษตรกล้วยๆ ให้เกิดความสุขความสำเร็จ และความเข้าใจในการดำรงชีวิต นะครับ สู้ไปด้วยกันเนาะ กับรายการเกษตรกล้วยๆ เดี๋ยว เรื่องราวดีๆเรื่องการเกษตร เกษตรกล้วยก็จะถ่ายทอดให้กับ พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอย่าง ความตั้งใจเต็มใจวันนี้รายการเกษตรกล้วยก็ต้องขอลาท่านผู้ชมในช่วงเช้าวันแม่แห่งชาติ ได้คำว่าสวัสดีครับแล้วเจอกันในช่วงต่อไปกับรายการเกษตรกล้วยๆสวัสดีครับ ต่อไปนะครับผม วันนี้ มาดูร่องรอย ขอบคุณผู้ที่มีพระคุณครับ ช่วยเป็นชาวสวน นั่นเอง ขอบคุณ ขอบคุณแตงกวา ในวาระวันแม่แห่งชาติ